สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้จะพานักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom นะครับ ซึ่งนักเรียนในกลุ่ม ทส สามสิบเอ็ด ทุกๆคนนะครับ ตามที่ครูได้ให้ไปดูวิธีการติดตั้งแอป Google Classroom ในสมาร์ทโฟนของตนเองนะครับ คิดว่าน่าจะเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อไปครูก็จะพาเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมไว้ก็คือ หนึ่ง อีเมลบัญชีของ Gmail หรือ Google นั่นเองนะครับ สอง ก็คือระบบอินเทอร์เน็ตของนักเรียนเองนะครับ เมื่อมีทั้งสองอย่างนี้แล้วนะครับ ก็จะถือว่ามีความพร้อมในการที่จะเข้าไปใช้งานแอป Google Classroom นะครับ ก็จะเริ่มเลยนะครับ ให้นักเรียนมองหาสัญลักษณ์หรือไอคอนของโปรแกรมนะครับ ซึ่งอย่างของครูที่อยู่หน้าจอนั้นก็จะเป็นรูปกระดานสีเขียวนะครับ เขียนว่า Classroom นั่นเอง เจอแล้วก็คลิกไปเลยครับ ครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมาสู่หน้าแรกของ Google Classroom ซึ่งเป็นหน้าที่จะบอกว่ามีชั้นเรียนของเราทั้งหมดกี่ชั้นเรียนที่เราเคยได้เข้าร่วมไปแล้วนะครับ อย่างตอนเนี้ยที่หน้าจอของครูเนี่ยครูใช้อีเมลที่จะเป็นอีเมลของนักเรียนนะครับ สมมุติว่าครูเป็นนักเรียน ตอนนี้ครูยังไม่มีห้องเรียนนะครับ ครูยังไม่เคยเข้าไปสู่ชั้นเรียนของใครเลยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ครูต้องทำต่อไปก็คือครูต้องเข้าสู่ชั้นเรียนที่ได้สร้างเอาไว้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วนะครับ ให้มองหาสัญลักษณ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์รูปบวกนะครับ อย่างในหน้าจอตัวนี้จะอยู่ด้านล่างขวามือนะครับ เห็นแล้วกดเข้าไปครับหนึ่งครั้ง จะปรากฏคำสั่งสองคำสั่งก็คือสร้างชั้นเรียนกับเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ ให้นักเรียนทุกคนเลือกเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ เพราะว่าเราเป็นนักเรียนเราจะเข้าสู่ห้องเรียนนะครับ ให้เลือกเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับคลิกเลยครับ เมื่อคลิกหรือกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างนะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ โดยในหน้านี้นั้นนักเรียนทุกคนทุกคนนะครับ จะต้องมากรอกรหัสของชั้นเรียนนะครับ ซึ่งจะมีช่องให้กรอกอยู่ตรงกลางนะครับ ให้เรากดเข้าไปปั๊บ เสร็จแล้วรหัสที่จะต้องกรอกนะครับ ก็คือรหัสที่จะให้ดังต่อไปนี้นะครับ เป็นรหัสเฉพาะห้องเรียนเท่านั้น อย่าไปเอารหัสจากคนอื่นมากรอกนะครับ รหัสที่ครูสร้างให้กับอาจารย์ท่านอื่นสร้างให้มันคนละตัวกันนะครับ ฉะนั้นวิชานี้ใช้รหัสตัวนี้ในการเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะครับพิมพ์เลยครับ L A เจ็ด L Y V สอง นะครับ นี่คือรหัสสำหรับการเข้ามาเรียนในห้องเรียนออนไลน์ของครูนะครับ ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดที่ปุ่มเข้าร่วมนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนนะครับกดเลยนะครับ เมื่อกดแล้วนะครับก็ให้รอสักครู่นะครับ ระบบกำลังตรวจสอบว่ารหัสที่เรากรอกนั้นมันถูกต้องหรือเปล่าอ่ะมาแล้วครับ ของครูนั้นก็เข้าสู่ในส่วนของหน้าจอของห้องเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเขียนชื่อห้องว่าทสสามหนึ่ง งานบริการคอมพิวเตอร์นะครับ โดยเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีรายการของคำสั่งแล้วก็โพสต์หรือว่ารายละเอียดต่างๆที่ครูโพสต์ไว้อยู่แล้วนะครับ ด้านล่างสุดนะครับเนี่ยที่เป็นยินดีต้อนรับนักเรียนก็เป็นการ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชั้นเรียนนะครับ สามารถที่จะมาแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ว่าเข้ามาแล้วรู้สึกอะไรยังไงบ้างก็แสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ ส่วน อันที่สองนะครับที่อยู่ด้านบนสุดนั้นนี่จะเป็นส่วนของคำถามหรืองานหรือกิจกรรมที่ครูสร้างขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็จะมีงานเรื่อยๆโผล่เข้ามาโผล่เข้ามานะครับ ในแต่ละแต่ละสัปดาห์นะครับ ฉะนั้น อันล่างสุดนะครับ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าอันบนนะครับนี่คำถามใหม่งานชิ้นที่หนึ่ง จะต้องเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะมา ทำงานชิ้นที่หนึ่งส่งครูนะครับ โดย นะครับ ไม่ได้ยากนะครับ เป็นการให้รายงานตัวเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นั่นเองนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่งานชิ้นที่หนึ่งเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะมีรายละเอียดของคำถามที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วให้นักเรียนอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนที่สุด หลังจากนั้นให้พิมพ์คำตอบ โดยพิมพ์ลงที่ช่องพิมพ์คำตอบของคุณตรงนี้นะครับนี่ อย่าไปพิมพ์ตรงเพิ่มความคิดเห็นในชั้นเรียนนะครับ ส่งคำตอบโดยการมาคลิกที่พิมพ์คำตอบของคุณนะครับ แล้วก็อ่านรายละเอียดให้ชัดเจน แล้วก็ตอบคำถามแต่ละข้อนะครับ ตอบเสร็จแล้วก็กดปุ่มส่ง พอส่งเสร็จแล้ว ก็จะ ได้รับการตรวจสอบนะครับ แต่ถ้าส่งแล้วอยากจะตรวจสอบและแก้ไขอีกรอบหนึ่งก็กลับเข้ามาในแอป แล้วก็มาเลือกหัวข้อคำถามตัวนั้นนะครับ แล้วก็แก้ไขคำตอบได้นะครับ ตอบเยอะได้คะแนนเยอะนะครับ ตอบน้อยก็พิจารณาตามคะแนนที่ตอบมา ตอบเยอะหมายความว่าตอบคำถามได้ดีนะครับ ใช้ความคิดเห็นส่วนตัวซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ ไม่เน้นการคัดลอกบทความหรืออะไรมานะครับ เราก็ตอบตามที่เรามีความคิดเห็นออกมาจริงๆนะครับ ก็อยากจะประมวลผลความรู้เบื้องต้นของเราด้วยในข้อที่แปดนะครับ ส่วนข้อที่เก้า อยากจะมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาก็ใส่เข้ามาเลยนะครับ ยินดีจะ อ่านแล้วก็นำมาใช้ในการปรับปรุงการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ สำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตลอดทั้งเทอมแล้วหรือเปล่านะครับ หรือจะแค่สัปดาห์นี้นะครับ แต่ว่าก็เป็นการเตรียมความพร้อมเอาไว้ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นั้นมันจะ หยุด หรือจะมีความ รุนแรงลดน้อยถอยลงไป ตอนไหนนะครับ ฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะครับฉะนั้นการเข้าสู่ชั้นเรียนออนไลน์น่าจะ ทำให้นักเรียนเข้าใจหลังจากที่ดูคลิปนี้นะครับ เข้ามาทำงานให้เสร็จงานชิ้นที่หนึ่งให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ฉะนั้น หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ